สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองนะคะ สวยดูดีค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ เป็นรถกระบะปี 2011 ค่ะ รถ Isuzu นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน รถ Isuzu Dmax ปี 11 นะคะ ขับทางไกลได้ค่ะ เครื่องเกียร์ดีหมดนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับกันได้สบายค่ะทุกท่าน ภายในสวยสะอาดค่ะ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้านะคะ บอดี้เดิมๆค่ะ ภาษีพรบปี 68 เล่มเอกสารต่างๆ มีครบ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสองบานใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ดีด้วยนะคะ รถสวยค่ะ ทรงดีเลยทีเดียวค่ะ ราคาคันนี้ 189,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ ทางด้านผู้ขายขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ รถอยู่ที่รังสิตปทุมธานีค่ะ ไปตามสภาพกันเลยนะคะ รถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ ย่อมมีเสื่อมโทรมกันบ้างตามอายุและกาลเวลาที่ผ่านมาค่ะ แอดมินนำเสนอเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจอย่างไร ให้ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดไปดูด้วยตนเองก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะ ส่วนแอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ